โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยกันนะครับอยู่กับผมไลฟ์ตองอีกแล้วเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เรากลับมาทำคอนเทนต์ซื้อตั้งค่ากันอีกแล้วนะครับผมหลังจากที่เราหายกันไปนานมากนะครับผมก็ได้ไปอ่านตามคอมเมนต์ในคลิปของผมหลายๆคลิปนะก็มีน้องๆเนี่ย request ให้ผมทำคอนเทนต์ในการซื้อตั้งค่าอีกนะครับผมเพราะว่าคอนเทนต์เนี้ยผมรู้สึกว่าจะมีกระแสตอบรับค่อนข้างดีเลย แล้วก็มียอดวิวสูงมากๆนะครับก็วันนี้กลับมาทำคลิปให้ดูอีกแล้วเช่นเคยนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับก็เหมือนเดิมครับกดไลค์กด Subscribe กับไลฟ์สตองด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปโอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับผม Let's go
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านรับซื้อรหัสเกม FreeFire ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ ร้านแอดมินหลี่รับซื้อรหัสเกม FreeFire จำนวนมากงบตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักแสนกันเลยทีเดียวแต่สำหรับใครที่กำลังร้อนเงินเลิกเล่นรีบใช้ตังค์ทักมาขายกับแอดมินหลี่ได้เลยนะครับ ปลอดภัยให้ราคาดีอย่างแน่นอน เป็นทางแอดมินกลุ่มซื้อขาย ไอ ดี เกมหลักแสนมากกว่า สิบ กลุ่ม และยังมีบริการรับแก้เฟซทุกรูปแบบด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปและใต้คอมเมนต์อย่าลืมเข้ามาใช้บริการกันนะครับขอบคุณครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้ทำการซื้อตั้งค่าในราคา ห้าพัน บาทอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมนี่เลยนะครับราคา ห้าพันสองร้อยหกสิบ บาทนะครับซื้อจากเพจดังเพจหนึ่งนะครับแต่ผมก็จะไม่บอกนะว่าเป็นเพจไหนเพราะว่าเขาไม่ใช่สปอนเซอร์นั่นเองนะครับผมก็มันมีขายอยู่ทั่วไปครับตอนนี้ตั้งค่าเนี่ยมีขายอยู่เยอะแยะเลยนะครับก็โอ้โหราคานี้เจ็บอยู่เหมือนกันนะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมผมจะย้ำกับน้องๆที่ดูคลิปของผมเสมอว่าไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่นะครับไม่ควรที่จะไปซื้อเด็ดขาดนะครับเพราะว่าการซื้อตั้งค่านะครับผมเป็นการเสี่ยงต่อการโดนโกงเพราะว่ามันจะมีมิจฉาชีพเยอะมากๆนะครับบางคนก็ได้ตั้งค่าจริงบางคนก็ไม่ได้แต่ว่าจะได้หรือไม่ได้ก็ตามแต่นะครับตั้งค่าเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับผมก็ดูคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นความบันเทิงแล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่อยากได้ตั้งค่าฟรีๆตั้งค่าดีๆก็กดติดตามช่องนี้ไว้นะครับรับรองว่าตั้งค่าที่พี่นำมาแจกเนี่ยมีแต่ตั้งค่าเด็ดๆแน่นอนนะครับผมมาครับผมเรามาดูการตอบสนองกันก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะครับผมนี่คือตั้งค่าราคา ห้าพัน กว่าบาทนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมมองรอบๆเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบนะครับผมกล้อง red dot จะอยู่ที่สี่สิบ scope สองอยู่ที่หกสิบเก้า scope สี่อยู่ที่ห้าสิบห้าลำกล้อง sniper อยู่ที่สามสิบเจ็ดแล้วก็มุมมองอิสระนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบนั่นเองนะครับผมเป็นตั้งค่าใหม่ที่ FreeFire อัปเดตเข้ามานะครับก็คือสามารถตั้งเลยหนึ่งร้อยขึ้นไปได้นะครับจนถึงสองร้อยเลยนะครับผมส่วนสำหรับในเรื่อง ดี พี ไอ ที่ผมได้นะครับจะอยู่ที่หกร้อยแปดสิบ ดี พี ไอ นะครับผมก็มือถือใครตั้งได้ก็ลองไปตั้งดูนะส่วนถ้าเป็น iPhone เนี่ยก็จะสูงสุดเลยแนะนำก็จะเป็นสูงสุดจะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ ดี พี ไอ นั่นเองนะครับส่วนขนาดปุ่มยิงนะครับอยู่ที่ห หกสิบ นะครับผมอ่ะลองไปตั้งตามกันได้เลยนะครับผมคือจริงๆเนี่ยนะครับมีน้องๆบางคนสงสัยนะพี่ตั้งค่าราคาแพงขนาดนี้ผมว่ามันต้องไม่มีแค่การตั้งค่าในเกมแล้วก็ ดี พี ไอ มือถือมันต้องมีอะไรที่มากกว่านั้นจริงๆแล้วมันไม่มีนะครับทุกคนมันมีแค่นี้จริงๆนะครับก็จะมีแต่การเซตมือถือหรือบางตั้งค่าเนี่ยเขาก็จะให้ในเรื่องของวิธีการเพิ่มแรมมือถือขึ้นมาทำให้มือถือเราเร็วขึ้นจริงๆแล้วผมมองว่ามันไม่ได้เกี่ยวนะครับผมจริงๆก็มีแค่นี้นะครับผมอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าตั้งค่านี้มันจะโหดสักแค่ไหนบอกเลยว่าผมลองเล่นดูแล้วโคตรโกงครับยิงหัวแบบโคตรเวอร์นะทุกคนโอเคไปดูกันเลยดีกว่าครับผมไป มาครับผมสำหรับโหมดยอดฮิตของเราก็คือหมาป่าเดียวดายนะครับรอบแรกเราจะเล่นเป็น Desert Eagle นะครับผมมา มาดูว่าตั้งค่านี้จะโหดสักแค่ไหนนะครับผม มาดิ ไม่ยอมโผล่โป้งเฮ้ยนัดเดียวรู้เรื่อง เป็นไงทุกคนโป้งเดียวเลยเมื่อกี้แดงไปเอาเรื่องครับบอกเลย มาครับรอบที่สองเนี่ยครับผมโป้งมาดูว่าเราจะยิงหัวติดห้าเกมเลยไหม เอาติดติดติด มาครับผม ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะสำหรับอ่าการ เล่นหนึ่งหนึ่งเนี่ยก็อาจจะ ไม่พลิ้วเหมือนเดิมก็ต้องขออภัยนะครับผมโป๊ะ พอดีว่ามือถือผมอัปเดตด้วยดูดิ มันก็จะช้านิดนึงนะโป้งนี่ไงช้าก็ยิงหัวได้นะครับผม
My
เฮ้ย
God.
เอาเรื่องนะตั้งค่าราคานี้ มารอบนี้ครับผมเขาขอซองพวงมาก็จัดให้ครับโป๊ะนี่ไงแดงแป๊ดเลยมาผมเปลี่ยนสถานะใหม่นะ ก็คือ FreeFire อัปเดตมาจะมีการเปลี่ยนสถานะปืนได้นะสามารถเอาไปใช้กับ skin ปืนกระบอกไหนก็ได้นะครับผมอันนี้ก็ใช้เป็นสถานะหรือว่าเป็น stat ของปืนซองม่วงนะซองแรปเปอร์ มาครับโบ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลบดีว่ะนี่ไง นี่ไงเจ็บนะเมื่อกี้อ่ะ จุกดีเหรอโป๊ะเฮ้ย จุกดีเหรอเฮ้ย ไม่โดนเฉยอ่ะ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโป๊ะเฮ้ยไม่ใช่แล้ว อ้าว ตั้งค่าไม่ทำงานแล้วทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โหกดพันยาโคตรช้าโทรศัพท์อัปเดตใหม่นะครับผมมันก็เลยจะแบบรวนๆนิดนึงนะ มา เติมยามาแล้ว พร้อมครับผมพร้อมครับพร้อมพร้อมเดี๋ยวปั๊มอีกนิดนึง กระโดดมาแล้วเฮ้ยยัง มาดิมาดิโป๊ะ เฮ้ยวงแคบแล้วเล่นยากแล้วทุกคน โป๊ะนี่ไงนี่ไง ไม่ต้องขึ้นมาอยู่ที่เดิมโอ้โหแดงแป๊ดเลยเมื่อกี้เอาเรื่องครับอย่าลืมเอาไปเล่นกันดูนะครับบอกเลยว่าโกงมากนะทุกคนโป๊ะนี่เฮ้ยไอวอลลั่นอีกแล้ว โอ้เสียไอวอลไปหนึ่งลูกเลย เป็นไรครับ โผล่ไหม โอ้โห อยู่ไกลจังนี่ซองควงระยะไกล เอาดิ มาดิ มาดิ ไม่น่าจะได้ครับ เข้าใกล้เลย โป๊ะ เฮ้ย ติดกล่อง โป๊ะ นี่ไง นี่ไง โอ้ เมื่อกี้ ถ้าไม่ติดกล่องเนี่ย น่าจะโดนนะทุกคน มารอบสุดท้ายครับผม รอบที่ อ้าว กดยอมแพ้เลย <laughs> โอ้โห จะมันอยู่แล้วเชียว จะจบอยู่แล้ว มาขอลองใหม่หน่อย เมื่อกี้ยังไม่มันเลยทุกคน กดยอมแพ้ซะงั้น มา ซองควงเจ้าเก่าครับผม มาดูครับตั้งค่านี้มันโหดจริงหรือเปล่า หัวทุกเม็ดนะบอกเลย มาดิ โป๊ะ บอกไปหนึ่ง เกือบไม่ทัน โป๊ะ เฮ้ย แดงนะ แดงนะ มาดิ โผล่มาดิ สงสัยไปหลบปั๊มยา เอาละ เล่นซ่อนแอบกันอีกแล้ว มาดิ โห อย่าไปวิ่งหนีทุกคนไม่มันเลย อืม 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 เป็นไง จุกดีนัก หลบกระสุนพี่ไม่พ้นหรอกน้อง มาครับผม รอบที่สอง เฮ้ย เดี๋ยว อ้าว กดยอมแพ้อีกแล้ว เป็นไงทุกคน ตั้งค่านี้ โหดจนไม่มีใครกล้าเล่นด้วยอ่ะ บอกเลยโกงจริง โห ยังไม่มันเลยทุกคนเมื่อกี้ อะไรเนี่ย ไม่มีใครกล้าเล่นด้วยเหรอ ตั้งค่านี้ มันโกงเกินไปใช่ไหม มา อีกคนนึงว่าไง วิ่งมากระโดดนี่ไง นี่ไง เป็นไงทุกคน นัดเดียวครับ แหม่ เอ้าเฮ้ย เอาอีกแล้ว กดออกอีกแล้ว โกงจริง ไม่มีใครกล้าเล่นด้วยเลย มาครับผม เดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบไม่ใส่ skin ปืนดูนะ พอดีว่าปืนนี้ผมไม่ได้ใส่ skin ปืนมา มาดูว่ามันจะโหดหรือเปล่า damage จะแดงแป๊ดหรือเปล่า มาดูกัน มาครับ ปืนไม่มี skin โป้ง เรียบร้อย
Oh my god.
นัดเดียวอีกแล้ว ส่งน้องไปหวันเลย ผมบอกเลยนะว่าถ้าคนนี้กดออกไม่ใช่แล้ว เกมน่าจะรวนแล้วแหละ อ่า ถ้ากดออกอีกนะ โป๊ะ เกมน่าจะบั๊กแล้วล่ะ มา อ้าว ขังตัวเองทำไมอ่ะ เราจะไม่ใช้ระเบิดนะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองให้เขาออกมา เดี๋ยวให้โอกาสเขาปั๊มเลือดก่อนแป๊บนึง เฮ้ย อะไรอ่ะ พูดยังไม่ทันขาดคำ กดออกอีกแล้ว ผมจะบอกเลยครับว่าถ้าคนนี้กดออกนะ พอเลยตั้งค่าวันนี้รีวิวแค่นี้แหละ เหมือนนัดกันมา เออ เจอแต่คนกดออกกันทั้งนั้นอ่ะ หรือว่าเราโหดเกินไปวะ โป๊ะ มาดิ มาดิ เฮ้ยคนนี้น่าจะตึงว่ะ ดูทรงแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ดูเก่งซะด้วย มาดิ โป๊ะ นี่ จะเร็วแค่ไหนก็เร็วสู้กระสุนพี่ไม่ได้หรอกครับ ขอยาวๆเออเกมนี้ อย่ากดออกเลย มันไม่หนุก มาดิ น่าจะตึงนะไอคนเนี้ย ตายการวิ่งน่าจะแบบ จูเก่ง ต่างกันว่าเร็วด้วย โป๊ะ มาดิ โป๊ะ ใครจะเร็วกว่ากัน ความเร็วเป็นของปีศาจ อ่า และปีศาจก็คือผม เพราะผมเร็วที่สุด มาดิครับ นี่ไง เฉียดหูไปนิดนึง ขู่ไปก่อนขู่ไปก่อนนี่ขู่ไปก่อน มาดิล่อเหยื่อไปก่อนครับ เรายังไม่เอาจริง ถ้าเมื่อไหร่เราจริงบอกเลยว่าแดงแป๊ด แล้วเมื่อไหร่กูจะเอาจริงวะเนี่ยเฮ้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 ยจะตายแล้ว เฮ้ยโป๊ะ มาดิมาดิ แป๊บหนึ่งนะ ไอ้ปงไม่ปั๊มละยาเนี่ย วัดกันเลย มาดิวัดกันเลย โอ้โห วัดกันเลยวัดกันเลย
Wow.
บอกเลยพี่เอาจริงหัวน้องจะแตก เฮ้ยรอบนี้เขายังไม่กดออกว่ะทุกคน เราจะมีสิทธิ์ลุ้นเล่นให้จบเกมนะรอบนี้ มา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 ถึงรอบที่สามแล้ว มาดูว่าเขาจะตีตื้นขึ้นมาได้หรือเปล่า ผมว่าไม่นะเพราะตั้งค่าผมโหดแล้ว มาดิ หนีก่อนแล้วกัน ตั้งหลักแป๊บมาพร้อมละ นี่ไง มาดิ นี่ไง หลบเก่งซะด้วยโป๊ะมาดิโป๊ะ มามา อืม อือหือ อือหือ มาดิครับมาดิครับโอ้ยขาวโบ๊ะรอไปก่อนรอไปก่อนนี่แดงเฮ้ยไม่แตก เปลี่ยนไปได้ไงวะไม่แตกเฉยไม่เป็นไร ปั๊มยาไปก่อนนะครับเมื่อกี้เขาเรียกว่าหยอกให้ตื่นอ่ะเออหยอกให้ตกใจมาทีนี้ไม่มียงมีหยอกละเอาจริง นี่ไง ไม่แตก เบาเมื่อกี้เบา ขอแรงๆมาดิมาดิ วงมาแล้วนะเพื่อน อย่าช้านะ มาดีมาดี รอบนี้เอาจริงครับผม เฮ้ยเขาอยู่ต่อทุกคน เราน่าจะได้เล่นจบเกมอะ ตานี้ มา มาอยู่กับซองควงเหมือนเดิม โป๊ะหยอกไปก่อนครับหยอกไปก่อนโป๊ะหยอกไปก่อนหยอกให้ตื่นครับหยอกให้ตื่นกระโดดสับขาหลอกครับยึกยักยึกยักแล้วก็วนมาทางนี้เฮ้ยหายหายตัวได้ปะ มาดิครับมาดิมาแล้วนี่หยอกไปหนึ่งเม็ดมาดิ มานี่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  มาเอากระสุนนี่หยอกไปหนึ่งที มา มาโป๊ะเอ้ย สุยหัวไปนิดนึง มานี่ครับมานี่ครับนี่ไงนี่ไง นี่ไงนั่งยิงเลยเมื่อกี้ มาครับผมรอบสุดท้ายครับ อ้าวแล้วมันก็เป็นอย่างที่ผมพูดยิงด้วยครับ แต่จบอยู่แล้วเชียวโอ้โห กดออกตามสเต็ปประมาณนั้นเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการซื้อตั้งค่า ห้าพัน บาทของเราในวันนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ได้ซื้อมา สอง ตั้งค่าตั้งค่าหนึ่งราคาอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ บาทก็จ่ายรวมกันเลยนะครับผมใครที่อยากดูตั้งค่าราคา สองร้อย ก็คอมเมนต์ด้านล่างในคลิปนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับตอนนี้เราเดินทางมาถึง อี พี ที่ หก แล้วนะครับโอเคถ้าทุกคนให้กระแสตอบรับดีก็จะมี อี พี ต่อๆไปโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกดไลค์กด Subscribe ให้กับ LIGHTSTRONG ด้วยนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมจุกรู